สวัสดีจ้า มาจะมาลุ้นลาวพัฒนาของวันที่ 6 กันจ้ะพี่น้อง กระดาษขาด ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ แมวน้อยอยู่นี่มันดื้อ มันเอาไปกัดเมื่อกี้นี่ ลาวพัฒนาของวันที่ 4 เพิ่นออก 82 ล่าง 24 บน ว่าซั่น อันนี้บนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ล่าง บัดบ่เข้า แม่มิลาสูตรบน อันนี้คือสูตรคำนวณบน 82 บัดเข้าล่างเพิ่นจ้ะพี่น้อง บนบัดเป็น 42 เนาะ เลขแม่มิลาบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ เข้าแต่ 82 แต่ว่าสูตรคำนวณบนเข้าล่าง เข้าวิ่งรูดบนล่างที่ 8 42 เนี่ย ได้กินขนมเต็มๆ คือจุดนี้เนาะจ้ะเนาะ จะมี 2 อยู่บน มี 2 อยู่ล่างแบบนี้แม่นบ่ นี่ เอาเฮาลุ้นต่อจ้ะพี่น้อง เป็นแนวทางเด้อจ้ะเด้อ ลาวพัฒนาเป็นแนวทาง ลาวสตาร์ลงให้แล้ว ฮานอยลงให้แล้ว พี่น้องเข้าไปชมเบิ่ง ลาวสตาร์กับเข้า ลาวพัฒนาก็เป็นลูกบอลลูกปิงปองเนาะจ้ะเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นสิตักมาถืกเลขเฮาบ่นะ สูตรคำนวณบนของวันที่ 6 จ้ะ ลาวพัฒนา หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 6 ได้ 4 ได้ 5 หลักหน่วยได้ 7 8 9 แม่มิลาจับคู่ 67 68 69 จับเลขติด 6 จ้ะ 69 แล้วก็ 47 จับไว้สี่คู่ จับได้เก้าคู่เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดได้ตัวเดียวกันนะจ้ะเด้อพี่น้อง มีสูตรเป็นของตัวเอง ให้ได้ตัวเดียวกัน สูตรคำนวณล่างจะหลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 6 ได้ 8 ได้ 0 หลักหน่วยได้ 1 2 3 ว่าซั่น จับคู่ 61 62 63 แม่มิลาจับไว้สี่คู่จ้ะ 81 จับไว้สี่คู่เนาะ วิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูดบนล่าง อยู่ที่ 6 ตรงนี้มันจะมาให้เฮา 100 เปอร์เซ็นต์บ่พี่น้อง 8 หลัก 10 8 หลักหน่วย แม่มิลาจัดเลข 8 เด้อจ้ะเด้อ 6 กับ 8 วิ่งรูดได้ เอา กะสิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับลาวพัฒนา ลาวสตาร์ลงให้แล้ว ฮานอยลงให้แล้ว พี่น้องเข้าไปชมเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ฮานอยได้กินขนมเต็มๆ พี่น้อง ฮานอยเข้าดีๆ เข้าทุกนอยเอาโลด ประมาณนี้จ้า รวยๆ กันทุกวัน กดไลค์กดแชร์แม่มิลานำแน่จะได้ถูก ถ้าบ่กดไลค์บ่ถูกเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ได้เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชม คอมเมนต์มาคุยกันได้เด้อจ้ะเด้อ คอมเมนต์มาคุยกันได้ ผู้ใดหมาน ผู้ใดปัง ประมาณนี้จ้า รวยๆ ทุกวัน สวัสดีจ้า